ไซส์ใหญ่มากๆ 45 ตัวนี้นะเอวนะ แต่ว่าผ้ามันกว้างสามารถตัดได้ แล้วตัวนี้ผ้าด็อบบี้ลูกค้าอยากได้ป้ายตะขอนะ สีเยอะมากๆเลย ตัวนี้ตัดออกมานิ่มใส่สบายนะคะ ใครที่เคยใช้ผ้าตัวนี้นะ ราคาผืนละโดยที่ไม่ตัดราคาไม่ตัดนะผืนละ 250 บาท แต่ถ้าสั่งตัดกับทางร้านนะ ไซส์ L 45 44 ขึ้นไปเนี่ยเพื่อจะคิดอยู่ 600 นะ แต่ถ้าเอวไม่ถึงก็ราคาอยู่ที่ 500 บาทนะ ป้ายตะขอนะ ถ้าตัดนะสวยมากเลยค่ะ ใครที่สั่งตัวนี้ไว้รอรับได้เลยค่ะ